ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมา พูดถึงต้นไกรทองนะครับ ที่เคยลงคลิปไว้นะครับ วันนี้ก็ ตามที่เคยพูดไปก็คือจะจะมาผ่า นะครับ แล้วก็มีหัวด้วยครับ มีหัวใหญ่มากนะครับผม เท่าไข่ไก่ได้ฮะ แล้วก็ หน่อก็น่าจะได้ประมาณสามต้นนะครับ มีต้นเล็กอีกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวล้างดิน เคลียร์รากก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้น นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ใหญ่มาก ข้างบนนี่ต้นเล็กๆลูกเขาก็เยอะครับ ไกรทอง นี่ ต้นเล็กจะอย่างนี้ นะครับพอนี่เต็มที่ก็จะแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยว ว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อน ขั้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะ ล้างดินออกจากรากก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแยกหน่อเขานะครับ ก็เดี๋ยวมีหัวด้วยนะครับคาดว่าเดี๋ยวจะจัดการเลยทันทีนะครับ ตอนนี้ประมาณอายุประมาณสัก เจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะ ทุกคนครับ อันนี้ประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นเองก็ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยต้นใหญ่แล้วครับ ตอนแรกได้มาต้นละสองร้อยแปดสิบบาท อันนี้ต้นใหญ่ละ นะครับเนี่ยไกรทองสวยครับ ต้นไม้เก่า กับ วรรณคดีไกรทอง นะครับ นี่มีนี้นะครับ นี่รากเขาเยอะอย่างนี้เลยนะครับ กระถางสิบสอง สิบสองนิ้วครับ เอาออกมาจากกระถางสิบสองนิ้ว ก็เดี๋ยว จัดการกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมล้างก่อน ล้างเอาดินออกก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยว ไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ทำการแยกหน่อไปแล้วนะครับ ได้ไปสามต้น จริงๆน่าจะได้ประมาณห้าต้นครับ นะครับ จะมีต้นเล็กด้วย ต้นเล็ก เดี๋ยวจะปักลงดินเลยครับ มัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นหน่อใหญ่หน่อยก็จะเป็น แยกมาเป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยผม สะกิดหน่อออกมาก็ได้ตัวเล็กนะครับ นี้ได้สามต้นสี่ต้นครับ แล้วก็อันนี้เราเดี๋ยวผ่าหัวกันอีกทีนึงครับ อันนี้เดี๋ยวต้องหาที่ใส่ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เอ่อก็ พวกกระปุกผมหมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอีกทีนึงนะครับ ก็เนี่ยครับ เขาแข็งแรงแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่า เขาอยู่โดนแดดแล้วก็ทนแดดทนฝนอยู่ครับ ก็ตอนนี้แข็งแรงดีมาก ขนาดโดน อย่างนี้ไปยังไม่ค่อยเฉาไม่ค่อยเหี่ยวเลยฮะ นี่ครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็เดี๋ยวจะต้องเป็น ผ่าเจ้าไข่ไก่ลูกเล็กนี่ฮะ มีเขี้ยวเต็มอ่ะออกเลยครับนี่ตัวตัวนี้นะครับ มีไส้เดือนด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่าก็ลองดูได้ครับพวกนี้ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดแล้วก็ เราเพิ่มจำนวนบอนที่ชื่นชอบกันนะครับ นี่ เป็นไก่ทอง ไก่ทองนะครับ อ่าเป็นแบบนี้ เดี๋ยว ไปขั้นตอนต่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวผม เตรียมของก่อนนะครับเดี๋ยวจะผ่านะครับ ครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นไม้ที่ผ่าแล้วนะครับในรอบนี้ที่ผ่าไปก็คือจะเป็นใช้ดินธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่ได้ใช้เป็นพวกกากมะพร้าวอะไรนะเป็นดินที่จากอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองดูครับสำหรับต้นไก่ทองที่เอามาผ่านะครับว่าจะผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีนะครับส่วนอันนี้ชายชนในรอบก่อนนะครับ ก็จะ โตขึ้น ก็ไม่ได้โตไวมากนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคสำหรับการหัดผ่านะครับในรอบแรกๆก็ ขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่เต็มร้อยนะครับ นี้ก็จะเป็นต้นต้นที่กำลังจะเตรียมลงกระถางแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นถุงดำแล้วเพราะว่าจำนวนเริ่มค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่จะค่อนข้างน้อยละ ส่วนหย่อมหน้าบ้านที่เป็นที่ที่ถ่ายให้ดูประจำนะครับก็คือตอนนี้จะเริ่มพื้นที่ค่อนข้างน้อยแล้วครับ รวมถึงตรงชั้นต่างๆตรงนี้ด้วยก็เดี๋ยวจะต้องหา ที่วางใหม่ครับเพราะว่าเด็กๆโตขึ้นเร็วมากแล้วก็มีต้น ที่โตเป็นแม่พันธุ์ หลายต้นเราด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเป็น ข้อมูลแล้วก็ชีวิตประจำวันในเรื่องของการแบบงานอดิเรกเรื่องของบอนสีของผมเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเอามาให้ดูเพิ่มเติมนะครับรอบหน้าอาจจะเป็นผ่าหัวตัวหงสุวรรณนะครับมีมีต้นหงสุวรรณต้นใหญ่ต้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ